ไข่กระทะอันนี้นะเราจะใส่เบคอนนะครับ ใส่เบคอนนะใส่ อะไรอะ ไส้กรอกนะใส่ปูอัดแล้วก็หมูสับ แล้วก็ กุนเชียงกุนเชียงนะครับ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับวันนี้ไข่กระทะครับแต่ผมจะแค่อธิบายให้ฟังนะครับ ที่เห็นไม่ใช่พิซซ่านะครับเพื่อนๆ ก็เป็นไข่กระทะ นะครับถ้าใส่กระทะเนี่ยเราก็ เราก็ต้องเหยาะด้วย ซอส ภูเขานิดหนึ่งเนาะ นี่เราลองทานกับซอสภูเขาดูซิ เนื่องจากไข่กระทะอันนี้นะเราจะใส่เบคอน นะครับ ใส่เบคอนนะใส่ อะไรอะ ไส้กรอกนะใส่ปูอัดแล้วก็หมูสับ แล้วก็ กุนเชียงกุนเชียงนะครับ มาดูซิดูซิดูซิมันจะเป็นประมาณไหน นะไข่กระทะที่มีชีสด้วยโอ้ อะไข่กระทะทันสมัยหน่อยครับเนี่ย จุ่มจุ่มจำจำ อืม อ่ะ อืม อืม อร่อย อืมอร่อยมากมาย อืม ถ้าเรากินกับซอส มะเขือเทศ ประมาณไหนอืม อืมอร่อยมาก โอ้ อันนี้ไข่แดงยังชุ่มๆอยู่นะชุ่มๆอยู่ นะ อ่าอันนี้ ผมก็เป็นตัวแทนเพื่อนๆ ทานให้ดู อืม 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 มีชีสชุ่มๆอืม ให้ข้าวสวยสักหน่อยเนาะ อืม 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 เอาละครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ขออนุญาตทานต่อเลย